สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกเรา Extern นดา และ Extern สรัญญานะคะ จะมาพูดเกี่ยวกับ Pragmatic Approach Scenario ที่ ห้า หัวข้อ Asymptomatic Inguinal Hernia นะคะ จากใน Schwartz Principle of Surgery ได้กล่าวไว้ว่า Conservative management of asymptomatic inguinal hernia is acceptable ในส่วนของ supporting evidence
เป็น Systematic Review และ Meta Analysis ตีพิมพ์ในปี สองพันยี่สิบสอง ใน Journal ชื่อ เอ เอ็น แซด Journal of Surgery เป็นการ compare ระหว่างกลุ่มผู้ป่วย Watchful Waiting กับกลุ่ม Surgery โดย Outcome มีเป็น Primary Outcome ได้แต่ Pain Quality of Life วี เอ เอส และ Secondary Outcome เป็น Complication และ Recurrence Result ของ Primary Outcome ไม่สามารถเทียบกันได้ เนื่องจากพารามิเตอร์ในแต่ละ article ต่างกัน ส่วน Result ของ Secondary Outcome ทั้ง Complication และ Recurrence ไม่มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ในส่วนของ Conversion Rate ของการ Watchful Waiting เปลี่ยนเป็น Surgery อยู่ที่ สามสิบห้าถึงห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สรุปว่าในผู้ป่วย Asymptomatic การ Delay Surgical Repair จนกว่าจะมีอาการนั้นปลอดภัย แล้วก็การเกิด Incarceration นั้นพบได้ไม่บ่อย
Paper ที่สองเป็น Systematic Review ใน Journal ชื่อว่า Hernia ตีพิมพ์ปี สองพันยี่สิบ ใน Result พบว่ามีการ cross over ประมาณ หนึ่งในสาม ของ patient ใน สาม ปีแรก และมากกว่า สองในสาม ภายใน สิบ ปี การ watchful waiting ไม่ได้เพิ่ม mortality rate หรือ post-op complication ในคนไข้ที่ cross over สรุปว่าในผู้ป่วย asymptomatic หรือ minimally symptomatic inguinal hernia การ watchful waiting นั้นปลอดภัย Paper ที่สาม ชื่อว่า Management of Asymptomatic Inguinal Hernia เป็น Systematic Review ตีพิมพ์ใน Archive of Surgery ปี สองพันสิบสอง พบว่าเปอร์เซ็นต์การ cross over อยู่ที่ ยี่สิบสามถึงเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในคนไข้กลุ่ม watchful waiting มีอัตราการเกิด strangulation อยู่ที่ ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใน สอง ปี follow up และ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ใน สี่ ปี follow up สรุปว่าการรักษาทั้งสองวิธี ทั้ง watchful waiting และการผ่าตัดนั้นปลอดภัยในผู้ป่วย asymptomatic inguinal hernia แต่ว่าในผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาแบบ watchful waiting มีโอกาสที่จะมีอาการปวด และทำให้จะต้องผ่าตัดในอนาคต เป็น randomized control trial ตีพิมพ์ใน JAMA ปี สองพันหก ติดตามผู้ป่วย เจ็ดร้อยยี่สิบ คนเป็นเวลา สองถึงสี่จุดห้า ปี พบว่า complication ของผู้ป่วยในกลุ่ม surgery repair เทียบกับกลุ่ม watchful waiting ที่ได้รับการ crossover ไม่แตกต่างกัน ในผู้ป่วยกลุ่ม watchful waiting มี หนึ่ง คนพบว่าเป็น acute hernia incarceration without strangulation ภายใน สอง ปี และอีกคนเป็น acute incarceration with bowel obstruction ภายใน สี่ ปี เมื่อคำนวณจะได้ หนึ่งจุดแปด ส่วน หนึ่งพัน ซึ่งเป็นอัตราส่วนที่น้อยมาก สรุปว่าการ watchful waiting และ delay surgery จนกว่าจะมี symptom นั้นปลอดภัย เนื่องจากอัตราการเกิด incarceration นั้นน้อยมาก
ถัดมาในส่วนของ Disprove มี paper ปี สองพันสิบสี่ จากอังกฤษเป็นการศึกษากลุ่มคนไข้ในเบอร์มิงแฮมแบบ retrospective cohort มีจำนวน N เท่ากับ หนึ่งพันสามสิบสอง คน พบว่าการรักษาแบบ watchful waiting นั้น มีความเสี่ยงที่จะทำให้คนไข้ได้รับการผ่า emergency repair มากถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มี paper ปี สองพันสิบเก้า จากเบอร์ลิน เยอรมนี เป็น Systemic Review จาก Randomized Control Trial ในกลุ่มคนไข้ Groin Hernia ในเพศหญิง พบว่ามีความเสี่ยงที่จะต้องได้รับการผ่าตัดฉุกเฉิน มากกว่าในเพศชาย สามถึงสี่ เท่า หากการรักษาแบบดูอาการ paper นี้จึงสรุปได้ว่าไม่ควรรักษาแบบ watchful waiting ใน groin hernia เพศหญิง แม้ว่าจะไม่มีอาการแสดงก็ตาม
จากคำถามที่ว่าผู้ป่วย asymptomatic inguinal hernia ควรถูก refer เพื่อไปผ่าตัดไหมนะคะ คำตอบของพวกเราก็คือไม่นะคะ เนื่องจากจาก evidence พบว่า acute complication เช่น strangulation หรือว่า incarceration ในผู้ป่วย asymptomatic พบน้อยมาก แล้วก็ผู้ป่วย asymptomatic ที่ได้รับการ watchful waiting แล้วผ่าตัดเป็น delay crossover surgery ในอนาคตเมื่อเทียบกับผู้ป่วยที่ได้ทำ surgical repair พบว่าผลลัพธ์ไม่ต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของ post op complication หรือในแง่ของ recurrence ค่ะ ถึงแม้ว่าในอนาคตผู้ป่วย สอง ใน สาม จะได้รับการผ่าตัดอยู่ดีเนื่องจากผู้ป่วยมีอาการ pain ขึ้นมานะคะ แต่ว่าจาก evidence ของเราพบว่าจำเป็นจะต้องใช้เวลา follow up ในการหลายปีเพื่อที่จะพบว่ามีผู้ป่วยมีอาการ pain ขึ้นมา ทำให้เราสามารถทำการ watchful waiting ก่อนได้ค่ะ จากหลาย ๆ paper ส่วนใหญ่ที่ทำเกี่ยวกับ inguinal hernia นั้นทำในผู้ป่วยที่เป็นผู้ชายนะคะ แต่ว่าเราได้พบว่ามี paper ที่ทำในผู้ป่วยที่เป็นผู้หญิงเทียบกับผู้ชาย แล้วพบว่ามีอัตราการได้รับ emergency procedure มากกว่าผู้ชาย สามถึงสี่ เท่า เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าผู้ป่วยจะเป็น asymptomatic แต่ว่าเป็นผู้หญิงอาจจะต้องได้รับการพิจารณามากขึ้นค่ะ
คำถามที่ สาม โควิด สิบเก้า pandemic และวัคซีน มีผลกระทบต่อ management ของ hernia หรือไม่ ใน paper ปี สองพันยี่สิบ จากเยอรมนี เก็บสถิติผู้ป่วยจากบริษัทประกันชีวิตในช่วงปี สองพันสิบเก้า มีรายงานว่า Inguinal Hernia ยี่สิบแปด ล้านเคสทั่วโลก ถูกยกเลิกนัดผ่าตัดในช่วงเดือนกุมภาถึงมิถุนาปี สองพันสิบเก้า นับเป็น เจ็ดสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของยอดนัดทั้งหมด Paper ถัดมานะคะ เป็น paper ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จาก Springer Germany ศึกษากลุ่มตัวอย่างจำนวน แปดสิบเจ็ด คนที่เข้ารับการผ่าตัดแบบ Emergency Anterior Abdominal Wall Hernia Surgery ในเดือนมีนา สองพันยี่สิบ ถึงกรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ในประเทศเยอรมัน แบบ retrospective cohort เพราะว่ามีจำนวนเคสผ่าตัดแบบ elective ลดลง แต่มีการเพิ่มขึ้นของ emergency case อย่างมีนัยสำคัญ ที่ p-value น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทั้งนี้ mortality rate จากการผ่าตัดนั้นไม่ต่างกันค่ะ Paper ถัดมานะคะ เป็น paper ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากตุรกี ศึกษากลุ่มตัวอย่างจำนวน หกสิบสาม คนแบบ retrospective cohort เรื่องการได้รับการนอนโรงพยาบาลเพื่อผ่าตัดไส้เลื่อนอย่างล่าช้าจากการติดเชื้อโควิด พบว่าในช่วงที่โควิดระบาด ผู้ป่วยใช้เวลาถึง สองจุดสองเก้า วัน กว่าจะได้รับการนอนโรงพยาบาลเพื่อผ่าตัด ในช่วงก่อนโควิดใช้เวลาเพียง หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด วัน พบว่า morbidity นั้นจะสูงขึ้นถ้าหากมีการ admit ล่าช้า และมีคนไข้จำนวนหนึ่งที่ได้รับการผ่าตัดไส้ติ่ง ประมาณวันที่ สี่ หลังจากได้ admit แต่ทั้งนี้พบว่าความแตกต่างระหว่างกลุ่มที่ admit เร็วช้า จำนวน N เท่ากับ หกสิบสาม นี้เนี่ย ยังไม่มีนัยสำคัญค่ะ ถัดมานะคะ ในส่วนของ post op complication มี paper ปี สองพันยี่สิบ จากสมาคม European Hernia Society พบว่าผู้ป่วยโควิดที่ได้รับการผ่าตัดไส้เลื่อนนั้น มีความเสี่ยงที่จะเกิด post op complication เช่น pulmonary barotrauma ได้มากกว่าผู้ป่วยทั่วไป และมีการศึกษาเรื่องการแพร่กระจายเชื้อโควิดจากผู้ป่วยระหว่างได้รับการผ่าตัด พบว่าไม่มีความแตกต่างระหว่างกลุ่มที่ผ่าแบบสองกล้องและเปิดหน้าท้องค่ะ ถัดมานะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิด European Hernia Society ได้ทำ guideline เพิ่มขึ้นสำหรับกลุ่มคนไข้โควิด ได้ตีพิมพ์ในปี สองพันยี่สิบ โดยมีเป้าหมายอยู่ สาม ข้อคือ หนึ่ง Save Life สอง Restore จี ไอ Continuity สาม Repair Abdominal Wall ค่ะ ใน paper สุดท้ายขอยกเรื่องการ follow up คนไข้โควิดหลังผ่าตัดจากประเทศอาร์เจนตินา ตีพิมพ์ปี สองพันยี่สิบ นะคะ โดยมีแนวทางดังนี้ ให้คำแนะนำผู้ป่วยผ่านอีเมลหรือแผ่นกระดาษแทนแนะนำผ่านโทรศัพท์อย่างเดียว ควรมีการ list complication post-op ให้ผู้ป่วยได้ทราบอย่างชัดเจน Home monitoring ผ่าน เจ็ด parameters ได้แก่ clinical status pain management bleeding fever physical activity diet tolerance และ wound characteristic และแนะนำให้ใช้ไหมละลายในการผ่าตัดค่ะ กลุ่มของเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ